สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา Deep Dive เรื่องมกรสัตว์ในตำนานอินเดียกันนะคะ คือมันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดธรรมดาธรรมดานะ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่แบบซับซ้อนมาก แล้วก็เดินทางข้ามวัฒนธรรมมาเป็นพันปีเลย
ใช่ครับ เราจะมาตามดูกันว่าเอ่อจากอสูรแห่งสายน้ำเนี่ย มันกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลัง แล้วก็ปรับตัวเก่งขนาดนี้ได้ยังไงนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ ภารกิจเราคือแกะรอยวิวัฒนาการของมัน ตั้งแต่รูปร่างหน้าตาแปลกๆ บทบาทในตำนานไปจนถึงเอ่อความหมายในงานศิลปะสถาปัตยกรรม ที่ยังส่งผลถึงเราอยู่เลยเนาะ
ครับผม เริ่มกันที่รูปร่างหน้าตามันก่อนเลยดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ จุดเด่นของมกรคืออะไรคะ
หลักๆ เลยคือมันเป็นสัตว์ผสมครับ ภาษาอังกฤษเรียก Chimera คือมันเชื่อมโลกบกกับโลกน้ำเข้าด้วยกัน
อ๋อ ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ประมาณนั้นครับ ส่วนผสมที่เจอบ่อยๆ ก็มีเอ่องวงช้างบ้าง กรามจระเข้บ้าง เขี้ยวหมูป่า เกล็ดปลา เท้าสิงโต หางนี่บางทีก็เป็นปลา เป็นนกยูงก็มี
โหรวมดาวเลยนะคะเนี่ย
แต่มันไม่ใช่แบบสุ่มๆนะครับ ไม่ใช่ผสมมั่วๆ แต่เหมือนคนโบราณเขาตั้งใจออกแบบ
ตั้งใจยังไงคะ
คือเหมือนสังเคราะห์พลังเชิงสัญลักษณ์กันนะครับ ช้างก็แทนกำลัง จระเข้ก็ดุร้าย สิงโตก็ดูสูงสัก คือเอามารวมกันให้เป็นสุดยอดสิ่งมีชีวิตในจินตนาการ
อ๋อ เป็นการดีไซน์ที่คิดมาแล้ว ซึ่งหน้าตาก็อาจจะต่างกันไปในแต่ละที่ อินเดียศรีลังกา หรือทางขอมทางไทยเราอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ปรับเปลี่ยนไปตามความเชื่อท้องถิ่นด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วในตำนานล่ะคะ บทบาทของมกรนี้เป็นยังไงบ้าง
บทบาทหลักๆ เลยนะ คือเป็นวาหนะ
พาหนะ
ครับ พาหนะของเทพแห่งน้ำ อย่างพระวรุณ พระแม่คงคา อะไรพวกเนี้ย มันก็จะสะท้อนพลังธรรมชาติที่เทพควบคุมไว้อะนะครับ
อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันนะ ก็เป็นทวัตหรือตราบนธงของพระกามเทพ เทพแห่งความปรารถนา
เอ้า เกี่ยวกับความปรารถนาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ เชื่อมโยงกับแรงขับความต้องการอะไรแบบนั้น
เหมือนมีทั้งพลังดีแล้วก็พลังที่อาจจะ เอ่อ อันตราย
ถูกต้องครับ เพราะในบางตำนานอย่างคเชนทรโมกมกรหรือบางทีก็ว่าเป็นจระเข้นะ ก็เป็นตัวร้ายเลยกัดขาพญาช้าง
โห ร้ายเหมือนกันนะ
เป็นสัญลักษณ์ของกิเลสตัณหาที่ฉุดรั้งเราไว้ แต่ในพระควัตคีตานี่พีคมาก พระกฤษณะประกาศเลยว่า ในบรรดาสัตว์น้ำเราคือมกร
โอ้โห ยกระดับเลย
ใช่ครับ กลายเป็นที่สุดแห่งสัตว์น้ำเลย มันสะท้อนความเป็นสองด้านเหมือนน้ำไงครับ ให้ชีวิตก็ได้ ทำลายล้างก็ได้
จริงด้วยค่ะ เหมือนธรรมชาติเลย แล้วพลังสองด้านนี้ถูกเอามาใช้ในงานศิลปะ สถาปัตยกรรมยังไงต่อคะ
ก็ตั้งแต่ยุคพุทธแรกๆเลยครับ ที่ ภารหุตศาลจีนเนี่ยมกรก็ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ทางเข้าแล้ว
อ๋อ เฝ้าประตู
ครับ ที่เห็นชัดๆเลยคือมกรโตรณะเคยเห็นไหมครับ ซุ้มประตูที่ปลายสองข้างเป็นมกร
อ๋อ นึกออกค่ะ ที่มันอ้าปากแล้วมีโค้งๆออกมา
ใช่ครับ วงโค้งที่ออกมาจากปากนั่นแหละ ตรงกลางก็มักจะมีเกียรติมุขหรือหน้าการ เขาว่ามันสื่อถึงวัฏจักร การสร้างการทำลายในจักรวาล
แล้วก็มีที่เห็นเป็นท่อน้ำพุที่น้ำไหลออกจากปากมกรปนาลีใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับปนาลีหรือพรานาลี อันนั้นยิ่งชัดเลยทำให้บทบาทผู้ให้น้ำเป็นรูปธรรมขึ้นมา การเอามกรมาใช้ในสถาปัตยกรรมเนี่ย มันเหมือนเป็นการทำให้เชื่อง พลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ จากที่ดูน่ากลัวก็เปลี่ยนเป็นการปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทน
น่าทึ่งมากค่ะ ที่สัญลักษณ์มันปรับเปลี่ยนความหมายได้ขนาดนี้ แล้วพอข้ามมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราล่ะคะมกรเปลี่ยนไปอีกไหมคะ
ก็มีการปรับเปลี่ยน ผสมผสานกับความเชื่อท้องถิ่นเข้าไปอีกครับ อย่างศิลปะชวาก็รวมกับหน้ากายา เป็นกาลมกร ที่บุโรพุทโธปรัมบนันก็มี
อือฮึ
แต่ที่เด่นมากๆในบ้านเราแถบล้านนา ลาว คือลายมกรคายนาค
อ๋อ อันนี้เจอบ่อยเลยค่ะ ตามราวบันไดวัด
ใช่ครับ อันนั้นแหละมกรคายนาค
แล้วลายนี้มันมีความหมายพิเศษอะไรไหมคะ เห็นบ่อยมากจริง
ก็ตีความได้หลายอย่างเลยครับ ทั้งแนวปรัชญา เช่น ปัญญาเอาชนะความไม่รู้ อวิชชาอะไรแบบนั้น
ๆ ค่ะ
หรือที่น่าสนใจมากๆ คือ ตีความเชิงประวัติศาสตร์การเมือง เขาว่าอาจเป็นสัญลักษณ์การหลุดพ้นของล้านนาจากพม่า เมื่อก่อนแทนพม่า นาคคือล้านนาที่ได้อิสรภาพออกมา
โหลึกซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ
นี่เป็นตัวอย่างชัดๆเลยว่าสัญลักษณ์จากอินเดียพอย้ายมาอยู่ที่ใหม่ก็ถูกตีความใหม่ให้ความหมายใหม่ในบริบทท้องถิ่นได้
สุดยอดเลยครับ
แล้วถ้าอยากรู้ว่า เออจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวมกรมันคือตัวอะไรกันแน่ พอจะสืบได้ไหมคะ แบบว่ามีสัตว์จริง ๆ เป็นต้นแบบไหม
อันนี้ก็สันนิษฐานกันไปต่างๆ นานาครับ ตัวเต็งสุดก็น่าจะจระเข้
จระเข้
ครับ โดยเฉพาะจระเข้พันธุ์ที่มีปากยาวๆ อย่างจระเข้มาเกอร์ หรือตะโขงบ้านเรา เพราะชื่อมาการาหรือมาการในอินเดียมันก็คล้ายๆคำว่าจระเข้
อ๋อ ชื่อมันพาไป
ใช่ครับ อีกทฤษฎีหนึ่งก็น่าสนใจเขาว่าเป็นโลมาแม่น้ำคงคา
โลมา
ครับ เพราะมันมีจะงอยปากยาวๆ แล้วก็อาศัยในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย
แต่สุดท้ายก็อาจจะ เอ่อ ไม่ใช่ตัวใดตัวหนึ่งเป๊ะ
ก็เป็นไปได้มากครับ คือพลังของมกรจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ามันคือจระเข้หรือโลมา แต่อยู่ที่การเป็นสัญลักษณ์ผสมที่รวมความน่าเกรงขามของสัตว์น้ำหลาย ๆ อย่างไว้ด้วยกัน ความจริงของมันอาจจะอยู่ในเชิงสัญลักษณ์มากกว่าชีววิทยานะครับ
ๆ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นไอเดียรวมพลังมากกว่า แล้วจนถึงทุกวันนี้ล่ะคะ สัญลักษณ์มกรยังคงมีชีวิตอยู่ในวัฒนธรรมเรายังไงบ้าง
ยังอยู่เยอะเลยครับในโหราศาสตร์ฮินดู ก็คือมกรราศี
อ๋อ ราศีมังกร
ใช่ครับ แล้วก็เครื่องประดับมงคล มกรกุณฑลเป็นต่างหูรูปมกรที่เทพต่างๆ ท่านใส่กัน หรือแม้แต่ในโยคะก็มีท่ามกราสนะ
ท่าจระเข้
ครับท่าจระเข้แล้วก็มีมักกะละมุทราที่เป็นท่ามือด้วย
โห จากสัตว์น้ำในตำนาน สู่ราศี เครื่องประดับ ท่าโยคะ คือเดินทางมาไกลปรับตัวเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ย
ความยืดหยุ่นนี่แหละครับ คือจุดแข็งทำให้มันอยู่มาได้นาน แล้วก็ไปอยู่ในบริบทที่หลากหลายมาก ตั้งแต่เรื่องจักรวาล สังคม ไปจนถึงเรื่องจิตวิญญาณส่วนตัวทำให้สัญลักษณ์นี้มันไม่เคยตายจริง ๆ
สรุปการดำดิ่งของเราวันนี้ มกรเดินทางจากอสูรในตำนานอินเดีย กลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่ซับซ้อน ปรับตัวเก่งมากๆ ผ่านเรื่องเล่า ศิลปะ สถาปัตยกรรม แล้วก็วัฒนธรรมทั่วเอเชียเลย หัวใจสำคัญของมันดูเหมือนจะเป็นการเชื่อมโยงสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ทั้งบกกับน้ำ ความวุ่นวายกับระเบียบ การสร้างกับการทำลาย
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับว่า ด้วยความสามารถในการเป็นตัวแทนพลังที่ดูขัดแย้งกันได้ในตัวเองแบบนี้ ถ้าเราจะลองตีความมังกรในโลกยุคปัจจุบัน สัตว์ในตำนานตัวนี้จะยังสามารถใช้เป็นสัญลักษณ์แทนแนวคิด หรือความขัดแย้งสมัยใหม่อะไรได้อีกบ้าง